ครับวันนี้นะครับพบกับน้องออกัสช่อง น้องออกัสครอบครัวตัวกลมนะคะวันนี้ออกัสมาเที่ยวไหนครับ
ครอบครัว ทะเลชัยนาท
ทะเลที่ชัยนาทอำเภอเนินขามนะคะ นี่ค่ะเป็นทะเลน้ำจืดนะคะบรรยากาศ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครอยู่กับแม่อยู่ใกล้ๆอันนี้มากับใครบ้างพ่อโอ๊ต say hello hi มากับพ่อโอ๊ตกับคุณย่านะคะอยู่ที่ซุ้ม ก็จะไปไกลนะแม่ไม่ได้เอาชูชีพมา การรอพ่อใกล้ๆก่อนไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเรียนเราอย่าพึ่งว่ายน้ำไปมั่วเรายังไม่มีทักษะ ถ้าเขาเขียนไว้อากาศถ้าไม่มีเสื้อไอสวมเสื้อชูชีพไม่ห้ามห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาด
เล่นได้ก็มาดูลูกก็ได้
แต่ไปไกลไม่ได้นะแม่ไม่มีแม่ว่ายน้ำไม่เป็นนะกัน อันนี้ก็มีเจ็ตสกีเนี่ยเดี๋ยวถ้ากัสโตขึ้นกัสว่ายน้ำเป็นกัสกัสอย่างเงี้ยได้เนี่ยเห็นปะเครื่องเล่น น่าสนุกสนาน ว้ายน้องน้องน้อยน้องน้อยน้องน้อยเห็นปะเห็นน้องน้อยปะ
มันหนูเลย
ไอจ่อร่อนจ้าเลย
ทำไมมันใหญ่กว่าหนูนะ
ฮะ
ทำไมมันใหญ่กว่าหนู
ใหญ่ใหญ่ก็หนูอะของหนูน้อยเหรอ อันนู้นเขาก็จะมีดนตรีสนุกสนานนะคะบรรยากาศ ฝั่งนี้มีฝั่งนู้นอีกนะคะ เด็กๆเล่นกันสนุกสนานเลยค่ะนี่น้องออกัสนะคะ น้องออกัสก็จะมีความสุขมากมายเพราะร้อนแดดมาก
วิดพื้น ไปแล้วครับ
Say hello เพื่อน Hi ใส่เสื้อชูชีพดีๆหน่อยลูกดึงดึงดึงลงมาดีๆหน่อย เหมือนอย่างที่แม่บอกไหมว่า ว่าอะไรยังไงถูกไหม ไม่ต้องไปไกลนะแม่แม่ไม่ถึงอยู่แถวๆนี้ก่อนแล้วรอพ่อก่อน กัด หุ่นใกล้เคียงกับหนูมาละ
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยจริงป่ะ อ่า <laughs> เออว้าวว้าวมาแล้วจ้าอ๋อ ก็ทำดีอยู่นะ เขาทำแบบมีคนมานั่งอะไรเงี้ย เราอยู่ จะขึ้นไปพักก่อนปะตอนแรกแม่จะให้อายุนั่งตรงนี้ไง ถ้านั่งตรงนี้แม่จะดูกัดเห็นเลยอะ แต่ย่าย่าใส่รองเท้าผ้าใบไง การ์ดถ้าซุ้มตรงเนี้ยดีปะล่ะ เนี่ย เห็นปะ การ์ดฟังแม่ก่อน ซุ้มตรงเนี้ยโอเคปะล่ะ แม่เห็นออกัสด้วย กินไป เห็นออกัสไป ฮะ อันนี้อะไรนะ ลอยคอ ลอยคอรอคอยมาก ลมเย็น บรรยากาศลมพัดเย็นๆ สบายๆ ถ้าอยากเล่นร่มๆก็คืออยู่ในร่มนี่นะ การแอบแอบฉี่ในน้ำบ้างปะเนี่ย <laughs> ไม่ได้แอบนะ
ไม่ช่วยเขียน
แต่ฉี่ใช่ไหม ก็จะมีแบบซุ้มอาหารนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู ชูชีพแบบเยอะมาก ฝั่งนู้นก็มีซุ้มเยอะมาก ลองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะอยู่ค่ะ แต่ถ้าพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีซุ้มนั่งก็ได้นะ ขนาดวันนี้คนแบบเต็ม แทบทุกซุ้มเลยอะ ไปฝั่งนู้นไม่ได้เลยนะกัสเขตน้ำลึก
ฮะ
ฝั่งนู้นนะที่เขากั้นอยู่เห็นป่ะฝั่งนู้นคือน้ำลึกมากเลยอะ
ก็มันลึก
อืมเราเล่นดูได้แต่ฝั่งนี้แหละ ถ้าฝั่งนู้นไปน้ำลึก
โอ้ยโอ้ย
สองคนแบบสนุกสนานมากเลยอะดูดิ แต่ต้องเกาะแน่นๆนะ เป็นไงบ้าง เริ่มมือ
โคตรมัน
ถ้าถ้าเปื่อยหรือว่าหิวก็ขึ้นไปกินก่อนแล้วค่อยมาเล่นใหม่ โอเคไหม โอเคไหมครับ น้องก็ต้องไปฝึกทักษะว่ายน้ำ เล่นกันสนุกสนานมากจ้า เด็กๆ <laughs> หัวอยู่ฝั่งไหนการ์ดมันไอ้นั่นก่อนลูก เอาชูชีพขึ้นมาดีๆก่อน ไม่เห็นหัวเลยนะเมื่อกี้อ่ะ ชูชีพมันขึ้นมาสูงจัดเดี๋ยวมันลอย เนี่ย สนุกไหม <laughs> เห็นออกัสมีความสุขแม่ก็มีความสุขแล้ว
แม่แม่นั่งด้วยได้ไหม
ไม่เอาไม่ได้เอาอะไรมาเปลี่ยนเลยเห็นไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย อุ๊ยทำไมขาแม่ใหญ่จังเนี่ย กัสทำไมขาแม่ใหญ่จัง
พี่บอกเจ๊กับหลุด เอ้ยเอ้ย
อะไร
ใส่บังลงมา
อ่ะหนูจะใส่ไปละมันร้อนอ่ะ มีความสุขมีความสุขมากมาย เฮ้ย อย่าทำแบบนั้นแม่ช่วยไม่ทันนะ
ว่ายน้ำอ่ะ
ฮะ การ์ดมาตรงนี้หน่อยเร็ว การ์ดเดินมาทางนี้ก่อน
กว่าจะเกิดสึนามิ
อ่ะ
เกิดสึนามิ
สึนามิอะไรละคลื่น ไป
ไปไหน
ฮะ
ฮะไม่ไม่
ไม่ได้ให้คลื่นแต่ให้เล่นเล่นแถวแถวเนี้ย
พอพอพอ โอ้โหทำไมหนูไปได้ตรงนู้นไม่ได้อ่ะ
เออ ก็มาดิปะ มันขุ่นเนี่ยน้ำมันขุ่น แต่ถ้าตรงเนี้ยมันล่มไงการ์ด การ์ดตรงเนี้ยมันล่ม <laughs> เราเล่นแบบไม่ต้องดำไงมันเล่นแบบตรงเนี้ยคือไม่ต้องดำเพราะอะไรปะ เล่นตรงล่ม อย่าไปลึกมากอีแม่ว่ายน้ำบ่เป็น
โอ้โหเสียงดังแน่น
โอ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วว้าวว้าว เจอขาใหญ่แม่บังเข้าไปกัสจะไปกลัวอะไร
ต้องฟัง ต้องลงไป ไป
สนุกเปล่า สนุกไหมอย่าผลักกันนะ
เอ้ยเป็นซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้อ้าซอมบี้ แม่มันกระโดดขึ้นมา ซอมบี้ขึ้นมาแล้ว แม่คนกลัว
ฮะ
แม่
ตรงนั้นเขตลึกลูกแม่ถึงไม่ค่อยจะพาไป ชอบนั่งตรงนี้
วัดฉี่เหรอ อะไรอะไร
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ากดปวดฉี่เนี่ย กัดมาย้อนแสงวะต้องหันทางนี้มองไม่เห็นหน้ากัดเลยดำปื๋อเลย
เอาแบบหล่อๆนะ
เอาแบบคือแบบมองไม่เห็นเลยอ่ะเออตรงนี้โอเคไม่ย้อน ยิ้มหน่อยท่าไง ท่าเยี่ยม นี่เป็นท่าเซ็งอะไม่ได้ท่าแบบมีความเอาท่าแบบมีความสุข alert alert ฮู้นะ
ขอเสื้อได้ไหม
ไม่ถอด ถอดทำไม
โอ้โห
เวเวว่ะเวเวเว
เดี๋ยวเราทำงี้ดิจะโคตรสบาย ทำเมื่อยนะ
การมีรถเป็ดด้วยรถถีบ แม่เคยขึ้นรถถีบแล้วมันเหนื่อยมากเลยอะ กัดสาวๆมา เล็งไว้คนไหนดีคนไหนดี คนนี้ไง นะ ห้าล้านนะสิบล้านอู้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 โอ้ย เปียกกล้องมาเลย วิ่งมาเปียกกล้องหมดเลยจ้า เสื้อเขียวทำให้ป้าเปียกหมดเลยนะ เหม็นบุหรี่จังเลยอ่ะโอ้ยนี่มาจากตรุษจีนกันนั่นน่ะ มีกิจกรรมหลายอย่าง มีมีบานาน่าโบ๊ท มีเรือถีบ แล้วก็มีเอเวนเจอร์ตรงนู้นโอ้โหจริงมาก อันนี้ก็จะเป็นเทคเพลง โอ้โห พาล่องพาล่องมีเทคลอยน้ำ กำลังอะไร หนูกำลังอะไร ขึ้นอืด <laughs> สูงสูง ใกล้แม่เกินไปไหมกัด
อู้มาจะโลจะโล โล
การ์ดปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน
เป็นที่แบบ
อย่าลืมช่วย
บรรยากาศทะเล
อ่า อากาศพูดไง บรรยากาศไง เดินไปนู้นด้วย ชี้ดิ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ดูรูปรอบๆอ่ะ
มีขึ้นอะไร
สวยมาก เหมือนทะเลจริงๆแหละค่ะ แต่เป็นทะเลน้ำจืดของชัยนาทอยู่อำเภออะไรคะ อำเภอ เนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ ห่างจากบ้านออกัสไม่กี่กิโลหรอกจ้า ไม่ไกลจากบ้านเรามากเนาะ แป๊บเดียวก็ถึง
ไม่ไกลที่ไหนนะ
ไม่ไม่ได้ไกลมากไง ถ้าไปจังหวัดอื่น
ครึ่งชั่วโมงถึง
อ่ะก็ครึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงถึง
ไปตามปู่โอ๊ตให้หน่อย
แล้วอันอ่ะ มาปิดคลิปก่อนไง อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้ช่องใครคะ
กด subscribe ออกัสครอบครัวตัวเหม็น
ช่องน้องออกัสครอบครัวตัวกลม บ๊ายบา
บอกว่าเหม็น
ย ตัวเหม็นไง บ๊ายบายก่อน ทำไง บ๊ายบายไง
บ๊ายบาย
ไง บ๊ายบาย ยิ้มให้ เอฟ ซี หน่อย เอ้ย